การจัดการน้ำมีกี่แบบ จัดทำโดยกลุ่มที่หนึ่ง
หนึ่ง การบริหารจัดการแหล่งน้ำ การดำเนินงานแบบองค์รวม เพื่อพัฒนาจัดหาจัดสรรและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ทั้งน้ำผิวดินและน้ำบาดาลอย่างสมดุล
เป้าหมายหลักคือ ให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค เกษตร อุตสาหกรรม และรักษาระบบนิเวศอย่างยั่งยืน พร้อมทั้ง ป้องกันและบรรเทา ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย
การบริหารจัดการน้ำในไร่นา คือการนำ น้ำเข้าสู่แปลงและรักษาความชื้นในดิน โดยเพิ่มการซึมน้ำ ทำร่องน้ำหรือคันดินตามแนวระดับเพื่อ การ การระเหย นอกจากนี้รวมถึงการเลือกปลูกพืช ทนแล้งหรือเหมาะกับปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เพื่อลดการ การใช้น้ำและช่วยให้พืชเติบโตได้ดีในสภาพน้ำที่จำกัด
ระบบการให้น้ำ สามจุดหนึ่ง การให้น้ำทางผิวดิน การให้น้ำโดยอาศัยแรงโน้มถ่วง ให้น้ำไหลบนผิวดิน ไม่ต้องใช้แรงดันหรืออุปกรณ์ซับซ้อน เหมาะกับพื้นที่ค่อนข้างราบ สามจุดสอง การให้น้ำแบบฝอย คือการพ่นน้ำให้เป็นละอองคล้ายฝนตก เหมาะกับพืชไร่และพืชที่ไม่ราบเรียบ สามารถแบ่งสองประเภทคือ สปริงเกอร์ ที่พ่นน้ำเป็นฝอยควบคุมพื้นที่กว้าง และไมโครสเปรย์น้ำพุ่ง ที่พ่นน้ำเฉพาะจุด ประหยัดน้ำ วิธีนี้ให้น้ำสม่ำเสมอและควบคุมได้ดี แต่สูญเสียน้ำจากการระเหยมากกว่าน้ำหยด
สามจุดสาม การให้น้ำโดยเฉพาะที่เป็นระบบส่งน้ำตรงถึงโคนพืชหรือบริเวณรากอย่างแม่นยำ ใช้น้ำน้อยโดยที่สุด และลดการสูญเสียจากการระเหย เหมาะกับการทำสวนผลไม้ พืชผัก และการปลูกแบบประหยัด น้ำ โดยรูปแบบที่ใช้มากที่สุดคือระบบน้ำหยด ดริป อิริเกชั่น ซึ่งปล่อยน้ำทีละหยดอย่างต่อเนื่อง ช่วยประหยัดน้ำ ลดวัชพืช และลดโรคจากความชื้นบนใบ